ชาวเน็ตจับตาสีหน้าเจนนี่เก็บอาการไม่อยู่ หลังลือลิซ่าอาจไม่ต่อสัญญา ชาวเน็ตลั่น สีหน้าเจนนี่บอกทุกสิ่ง ยังเป็นประเด็นที่บลิงค์ทั่วโลกจับตามองและลุ้นกันแบบสุดระทึกกับอนาคตของสี่สาวแบล็คพิงค์ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หลังตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา มีกระแสเรื่องการต่อสัญญากับ YG ต้นสังกัด ที่ดูยังไม่มีทิศทางในแง่บวกเท่าไหร่ โดยเฉพาะในรายของลิซ่าที่ลือกันสนั่นว่าได้ปฏิเสธข้อเสนอจาก YG ไปถึง 2 ครั้ง โดยครั้งที่ 2 นั้นมีมูลค่าสูงถึงกว่าราวๆ 1,400 ล้านบาท ซึ่ง YG ได้ออกแถลงการณ์เรื่องนี้ว่ายังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกัน ล่าสุดสี่สาว จีซู โรเซ่ ลิซ่า และเจนนี่ ได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ต บอนพิงค์ ครั้งสุดท้ายที่เกาหลี เป็นเวลา 2 วันด้วยกัน โดยในระหว่างการแสดงวันแรกในวันที่ 16 กันยายนนั้น แฟนๆ ได้จับสังเกตได้ว่าเจนนี่มีอาการเศร้าอย่างเห็นได้ชัด แม้จะพยายามเก็บอาการและอารมณ์ แต่ก็ไม่สามารถปิดซ่อนเอาไว้ได้ จนแฟนๆ พากันถกว่อนโซเชียลว่า หรือทิศทางการต่อสัญญาของสาวๆ โดยเฉพาะในรายของลิซ่าที่ลือว่ามีโอกาสโบกมือลามากที่สุดนั้น จะเป็นไปในทิศทางไม่ดี โดยมีการลือกันในหมู่ชาวเน็ตว่า หลังเสร็จสิ้นคอนเสิร์ตในวันที่ 2 จะมีการแถลงความชัดเจนเรื่องนี้ออกมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม บลิงค์คงต้องติดตามเรื่องนี้กันแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียวค่ะ